ต่อไปนี้ ตอนต่อไปลำดับอนุกรมอนันต์ตอนที่สิบหก เอกสารคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะหนังคณิตศาสตร์เพิ่มเติม คือเล่มที่สอง ต่อจากคราวที่แล้วนักเรียนเปิดไป ในหน้าที่ เอ่อสี่สิบสาม เปิดไปหน้าที่สี่สิบสาม เอา หน้าสี่สิบสามการเปลี่ยนอนุกรมอนันต์เป็นเอ่ออนุกรมที่เป็นการประยุกต์ของอนุกรมอนันต์ที่เป็นอนุกรมเลขาคณิตเขาเปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะ ทศนิยมเป็นเศษส่วนสมมุติว่าเศษสองส่วนห้าเงี้ยนะเศษสองส่วนห้าเท่ากับศูนย์จุดสองศูนย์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  ก็คือเราเขียนเป็นศูนย์จุดสอง สองศูนย์ซ้ำตรงศูนย์ก็ได้หรือจะเขียนเป็นศูนย์จุดสองเฉยๆก็ได้ หนึ่งส่วนสามก็คือศูนย์จุดสาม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 ก็เปลี่ยนเขียนเป็นศูนย์จุด ศูนย์จุดสามซ้ำตรงเลขสาม สองจุดเจ็ดห้าซ้ำเจ็ดห้าก็คือหมายความว่าสองจุดเจ็ดห้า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  ซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยพวกนี้เรียกกับพวกทศนิยมซ้ำ นะ พวกทศนิยมซ้ำส่วนประเภทอย่างนี้เรียกว่าทศนิยมธรรมดาทศนิยมธรรมดา อ่ะ ก็เปลี่ยนโดยใช้อย่างนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดเก้า ก็คือเปลี่ยนจาก ให้ความรู้เกี่ยวกับอนุกรมนั้นเป็นช่วงซ้ำเป็นรูปเศษส่วน ศูนย์จุดเก้า คือ ศูนย์จุดเก้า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  ใช่ไหมซ้ำตรงเลขเก้าก็คือ ศูนย์จุดเก้า บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์เก้า เพราะตัวที่สองก็ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ตัวที่สามก็ บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม สามตำแหน่ง ตัวที่สี่ก็คือบวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ศูนย์เก้า แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ ศูนย์จุดเก้า คือ เก้าส่วนสิบ เก้าส่วนร้อย เก้าส่วนพัน เก้าส่วนหมื่น คือเก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบกำลังสอง เก้าสิบกำลังสาม เก้าสิบกำลังสี่ ไปเรื่อยๆ จุดๆๆอันนี้เป็นอนุกรมอนุการเลขาคณิตนะ ก็คือพจน์แรก เอ หนึ่ง คือ เก้าส่วนสิบ แล้วก็อัตราส่วนร่วม r เท่ากับ มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง เป็นแบบนี้ มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้น ค่าที่ได้นะ ได้ ใช้สูตร ใช้สูตรนี้ s เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วน หนึ่งลบ r ได้เพราะ absolute ของ r น้อยกว่าหนึ่ง r เท่ากับหนึ่งส่วนสิบ absolute หนึ่งส่วนสิบก็มีค่าน้อยกว่าหนึ่งใช้ได้หาผลบวกอนุกรมพจน์แรกก็คือเก้าส่วนสิบเขียนไป ส่วนหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสิบออกมา ได้เป็นเก้าส่วนสิบส่วนเก้าส่วนสิบเท่ากับหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นี่ แต่ถ้าทำแบบธรรมดาทศนิยมก็ ศูนย์จุดเก้า ซ้ำเก้าก็คือ เก้า ส่วนเก้าไปเลยเท่ากับหนึ่งตอบ แค่นี้อ่ะถามว่าตรงนี้มันมีหลักเกณฑ์ยังไง หลักเกณฑ์มันก็คืออันนี้การเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนี่เป็นหลักเกณฑ์แบบวิธีลัดให้สูตรลัด เอาหลังจุดทศนิยมทั้งหมดลบด้วยทศนิยมธรรมดาหารด้วย ถ้าทศนิยมธรรมดามีส่วนเป็นเลขเก้าถ้าทศนิยมซ้ำมีส่วนเป็นศูนย์จำหลักการแค่นี้นะหลังจุดทั้งหมดลบด้วย ทศนิยมธรรมดาส่วนทศนิยมธรรมดามีส่วนเป็นเลขเก้าทศนิยมซ้ำมี ซ้ำเป็นส่วนมีส่วนเป็นเลขศูนย์ อย่างเช่น ศูนย์จุดเก้า ซ้ำตรงเก้าเนี่ยเก้าตัวเดียวใช่ไหมก็เก้าส่วนเก้าเท่ากับหนึ่ง แต่จริงข้อสองอ่านี่เราทำข้อสองแบบที่ลัดมั่ง ศูนย์จุดหนึ่งหก ซ้ำตรงเลขหกใช่ไหม ก็เป็นหลังจุดก็คือหนึ่งหก หนึ่งหกตั้งลบ ทศนิยมธรรมดาคือหนึ่งเอาหนึ่งไปลบออกส่วน ทศนิยมธรรมดามีส่วนมีตัวหนึ่งก็มีส่วนเป็นเลขเก้าส่วนทศนิยมซ้ำมีตัวก็มีส่วนเป็นเลขศูนย์ สิบหก ลบหนึ่งเท่ากับสิบห้าส่วนเก้า สิบตัดทอนสามส่วนสิบแปดเท่ากับหนึ่งส่วนหกตอบ หนึ่งส่วนหกข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้วหนึ่งส่วนหกนี่ทำแบบลัด ถ้าทำแบบธรรมดา ไอ้ทำแบบโดยใช้อืม อนุกรมเลขาคณิตก็ทำได้เนาะทำได้ โดย ตามนี้ ผู้เขียนแรกก็อธิบาย ศูนย์จุดหนึ่งหก ซ้ำตรงหก หก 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 ก็กระจายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่านี่พวกหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์หก บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก บวก ศูนย์จุดศูนย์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 หก นะ ถ้าตัวที่สองก็มีศูนย์ข้างหน้าเนี่ยตัวที่สองตัวที่สามก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือหนึ่งส่วนสิบนะการไว้ต่างหากพวกหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หก ก็คือหกส่วนร้อยอันนี้หกส่วนพัน หกส่วนหมื่นก็หก หกส่วนสิบกำลังสอง หกส่วนสิบกำลังสาม หกส่วนสิบกำลังสี่บวกเรื่อย แสดงว่าตรงนี้เป็นพวก อนุกรมเลขาคณิตพจน์แรกคือ ตัวนี้พจน์แรกหกส่วนสิบกำลังสองอัตราส่วนลบ r แสดงว่าตรงนี้หกส่วนสิบกำลังสองกลายเป็นหกส่วนสิบกำลังสามแสดงว่ามันคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบใช่ไหม เนี่ยกลายเป็นหกส่วนสิบคูณหนึ่งส่วนสิบอัตราส่วนลบ r เท่ากับหนึ่งส่วนสิบลองใส่ absolute ดูมีค่าน้อยกว่าหนึ่งโอเคใช้ได้ หาผลบวกได้ใช้สูตร a หนึ่งส่วนหนึ่งลบด้วยตัว r เอ หนึ่ง พจน์แรกคือหกส่วนร้อยใช่ไหม หกส่วนร้อยสิบกำลังสองส่วนร้อยส่วน หนึ่งลบ หนึ่งส่วนสิบออกมาก็หนึ่งส่วนสิบบวก ทำนี้สิบคูณหนึ่งเป็นสิบลบหนึ่งเหลือเก้า เก้าส่วนสิบกับ แสดงตัวนี้มีเก้าส่วนสิบกับกับเศษเป็นส่วนเป็นคูณได้สิบส่วนเก้าตัดทอนออกมาก็ได้ หนึ่งส่วนสิบบวกเก้า หกส่วนเก้าสิบออกมาได้เป็นสิบห้าส่วนเก้าสิบเท่ากับหนึ่งส่วนหกเท่ากันเหมือนกัน เห็นว่าสามารถทำได้ ให้เรียนทำไปข้อที่ ข้อที่สาม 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 ถ้าทำแบบลัดนะเลขหลังจุด ทศนิยมสี่ห้าพวกนี้ทศนิยมซ้ำเนาะ มีซ้ำอยู่สองตัวเอาทั้งหมดคือเจ็ดร้อยสี่สิบห้าตั้งลบ ทศนิยมธรรมดาลบได้เจ็ดส่วนทศนิยมซ้ำ มีสองตัวสี่ห้าก็ส่วนเก้าเก้า ส่วนธรรมดามีส่วนเป็นเลขศูนย์ก็ศูนย์ เจ็ดร้อยสามสิบแปดส่วนเก้าเก้าศูนย์ ออกมาก็ได้คำตอบตรงนี้นี่ทำแบบ ทำแบบอะไรอ่ะ อืม ใช้สูตรลัด ที่ทำแบบธรรมดาเนี่ยก็ดูนี่แล้วไปทำต่อแล้วกันนะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นักเรียนดูนี้แล้วก็ ไปทำต่อเองได้เนาะ อธิบายให้ฟังหน่อยแล้วกัน สองจุดหนึ่งสามห้า สองบวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า ซ้ำตรงหนึ่งสามห้า ซ้ำทีละสามตัวสามตัวสามตัว แล้วก็กระจายทศนิยมสองบวกศูนย์จุดหนึ่งสามห้าบวกศูนย์จุด อันนี้มัน ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สามใช่ไหมก็ศูนย์ใส่ศูนย์เข้าไปแล้วก็ หนึ่งสามห้าต่อท้าย อันนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดที่เก้าก็หนึ่ง สาม ห้า ทำออกมาแปลงตรงนี้ นะตรงนี้ก็กลายเป็น อันนี้เป็นจำนวนเต็มก็กันไว้ต่างหากพวกหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นพวกทศ อนุกรมเลขาคณิตพจน์แรกคือตรงนี้ พจน์แรก เอ หนึ่ง คือตรงนี้ เอ หนึ่ง อัตราส่วนร่วม R เท่ากับหนึ่งส่วนสิบกำลังสามใช่ไหม เนี่ย สิบกำลังหก หนึ่งส่วนสิบกำลังสาม แล้วก็ใช้สูตร เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ R สองบวกหนึ่งร้อยสามส่วนหนึ่งพันส่วนหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งพันออกมาทำทำออกมาก็จะได้คำตอบ ตามนี้นักเรียนไปลองทำดูเองนะครูไม่อธิบายแต่ดูตามนี้ก็คงจะเข้าใจแล้ว อันนี้ก็ดูไปก็ คงหวังว่าคงเข้าใจนะถ้า ทำแบบใช้สูตรลัด ใช้สูตรลัด สองเป็นจำนวนจำนวนเต็มแยกไปต่างหากเลขหลังจุดทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะลบไม่เลขซ้ำไม่มีเนาะ ในธรรมดาไม่มีก็ ซ้ำสามตัวมีศูนย์เป็นเก้าเก้าเก้า ตัดทอนได้สองบวก ก็หนึ่ง สองบวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนเก้าเก้าเก้า ตัดทอนได้ห้าส่วนสามเจ็ดใช้ไม่ห้าไม่อะไรตัดตัดตัดไปเลยคำตอบคือสองเศษห้าส่วนสามเจ็ดก็ตอบ แค่นี้เอง อ่าตอนนี้ก็ เป็นแค่นี้คุธิบายรวบรัดหน่อยนะให้ไปฝึกทำตรงนี้ดู ไม่ยากเลย